สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยนะคะ ในคลิปนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการยืมคำมาจากภาษาเขมรค่ะ ต้องขอกระขอบพระคุณนะคะ เพจคุณครูเนอร์ฟี่ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลค่ะ เขมรเป็นชาติที่มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยมาช้านานทั้งทางด้านการถ่ายทอดนะคะ วัฒนธรรม อารยธรรมซึ่งกันและกัน เขมรและไทยมีอาณาเขตติดต่อกันทำให้ภาษาเขมรเข้ามามีบทบาทในภาษาไทยด้วยเช่นกันค่ะ ในสมัยโบราณเราเรียกภาษาเขมรว่าภาษาขอม ถือกันว่าเป็นภาษาที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช้บันทึกเรื่องราวทางศาสนา ลงเป็นแผ่นหินใบลาน หรือแม้กระทั่งศิลาจารึกต่างๆในไทย ก็พบว่าใช้ภาษาขอมบันทึกเช่นกันค่ะ ลักษณะของภาษาเขมรนะคะ หนึ่ง ภาษาเขมรมักใช้พยัญชนะ จอจานรอเรือลอลิงยอหญิงเป็นตัวสะกด ดังตัวอย่างที่ครูยกมาให้นี้นะคะ สอง คำที่มีสองพยางค์จะมีลักษณะเหมือนอักษรนำและอักษรควบของไทยค่ะ ตัวอย่าง ตโนด จมูก ทะไหง ขนง ขจี ผไทย ขนอง เห็นไหมคะว่าจะมีอักษรนำและอักษรควบคล้ายกันกับของไทย สาม มีคำว่าบัง บัน บำ บัน และประนำหน้าค่ะ ดังตัวอย่างที่เห็นนะคะ บังออน บังเกิด บันเทิง บันทึก บรรทม บรรทุก บำเพ็ญ บำรุง ประกาย ประสาน สี่ คำขึ้นต้นด้วยกำ คำ ชำ ดำ ตำ ทำ สำ กำเนิด คำนัน คำนับ ชำรุด ดำริ ตำรวจ ทำนบ สำรวจ สำคัญ สำเร็จ ห้า คำภาษาเขมรนะคะ มักใช้เป็นคำราชาศัพท์ในภาษาไทยค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคือเสด็จ ถวาย ตรัส เสวย สง ขนง ขนอง โปรด หก คำภาษาเขมรมักเป็นคำแผลงค่ะ แผลงยังไง ยกตัวอย่างเช่น ขอไข่แผลง ขอไข่เป็นกระ ขดานเป็นกระดาน ขจอกเป็นกระจอก ขจัดเป็นกระจัด ขจายเป็นกระจาย พอพึ่งแผงเป็นประ ผสมเป็นประสม ประสานเป็นประสาน ผกายเป็นประกาย ประแผงเป็นบันนะคะ ประทมเป็นบรรทม ประทุกเป็นบรรทุก ประจงเป็นบรรจง เจ็ด คำภาษาเขมรในไทยบางคำเป็นคำโดดคือคำเดียว แข มาน อวย บาย เลิก ตัก ตัวอย่างนะคะคำภาษาเขมรที่ใช้เป็นคำราชาศัพท์ ก็อย่างเช่น บรรทม เสด็จ เสวย สง ถวาย ทูล ตรัส สอง ใช้เป็นคำศัพท์ในวรรณคดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผกา ขจร แข เฉวง และใช้เป็นคำทั่วๆไปนะคะ ประชุมขนุนชนะ โดย ติ ทลาย เพลิง ผลัด กราบ บวช สรุปแล้วนะคะคำที่ยืมมาจากภาษาเขมรมัก หนึ่ง เป็นยังไงคะ ใช้จอจานรอเรือลอลิงยอหญิงสะกดนะคะสองมีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน สาม อ่านออกเสียงสองพยางค์และออกเสียงแบบอักษรนำ สี่ คำที่มาจากภาษาเขมรมักจะขึ้นต้นด้วยบัง บัน บัน ประ ห้า พยางค์แรกขึ้นต้นด้วยสระอำ หก ใช้เป็นคำราชาศัพท์ เจ็ด มักเป็นคำโดดที่มีใช้ในภาษาไทยจนคิดว่าเป็นคำในภาษาไทยนะคะ จนคิดว่าเป็นคำไทย สอง ภาษาเขมรมักนำไปใช้เป็นคำราชาศัพท์และนำคำในวรรณคดีนะคะ ทั่วๆไปและใช้กันอย่างแพร่หลาย และบางทีเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นภาษาไทยแท้ก็ตามนะคะ มันมีความสับสนแต่ว่ามันมีข้อจำกัดของมันอยู่นะคะ อย่างที่ครูได้กล่าวไปแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะครูก็ขอจบการให้ความรู้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ